สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องฟิล์มน้องเก่งอ่านะครับท่านผู้ชมครับวันนี้จารย์อั๋นจัดให้นะครับ CRONOS ตะลอนทัวร์ พามาแนะนำร้านค้าในจังหวัดพิจิตร ใจกลางเมืองพิจิตรครับ วันนี้มาเจอกับช่างเก่งครับ กับน้องฟิล์มครับ ผู้บริหารร้านของร้านพจน์ประดับยนต์
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้จารย์ก็พามา แนะนำร้านใหม่เนาะอยากจะถามนิดนึงทั้งสองคนเลยว่าร้านเราเนี่ย เปิดมาเนี่ยประมาณกี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่เดิมเลยค่ะรุ่นคุณพ่อก็ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห เท่ากับนี้เราเป็นเจนสองถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วที่ร้านเราเนี่ยทำสินค้าอะไรบ้างทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็จะมีตั้งแต่พวกฟิล์มกระจกรถยนต์ค่ะ
อืม ครับ
พวกเครื่องเสียง
แล้วประดับยนต์ทำด้วยใช่ไหมการเห็น
ดับยนต์แล้ว
ค่ะ
จะมีเหมือนมี
ก็ กันขโมย
อะไรนะ roll bar อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมด้านนอก
ค่ะประดับยนต์ทุกชนิดค่ะ
ก็จะมีด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่ร้านเนี่ยอย่างเครื่องเสียงก่อนแล้วกันที่ทำเนี่ยเป็นของสินค้าประเภทแบบไหนบ้าง
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะแล้วแต่
เช่น ก็จะมีจอ
ค่ะมีหลายระดับเลย
มี power amp แล้วเรามีเน้นไหมครับว่าเป็นยี่ห้อไหนเป็นหลักที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีของอ่าบูเวฟ
ของบูเวฟเป็นหลักใช่ไหมอ๋อ ชื่อนี้ก็นานละอยู่ในเมืองไทยมานานมากละมีชื่อมีชั้น
ค่ะ
ส่วนฟิล์มล่ะครับทำของแบรนด์อะไรบ้าง แต่ที่เห็นนี่ก็หลายแบรนด์นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
มี CRONOS ด้วย อ่า นะครับ ที่ทำอยู่ตอนนี้ แล้วถามนึงว่าทำไมที่ร้านของพจน์ประดับยนต์เนี่ยถึงเลือกทำฟิล์ม CRONOS ขอเป็นตัวแทนกับเรามาเพราะอะไร
ก็อยากให้มีตัวเลือกให้ลูกค้าได้หลากหลายขึ้นค่ะ
ครับ
แล้วพอได้มาลองใช้แล้วจริงๆแล้วก็คือ ดี
ครับ
ข้างในข้างในข้างในใสกว่า
ค่ะ มองออกสว่างแล้วเมื่อเทียบกับฟิล์มตัวอื่นรุ่นอื่นแล้ว
ครับ
คือรุ่นอื่นนะคะไม่มีคุณสมบัติเหมือน CRONOS
อ๋อนี่
ค่ะ
ข้างใน
ก็คือเป็นจุดแข็งของโคโนสเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ข้างในสว่างรุ่นอื่น
มองมองไปแล้วเคลียร์กว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วผมเห็นเออบางทีเห็นน้องฟิล์มกับน้องเก่งบางทีมีโพสต์ เรารับฟิล์มงานอาคารด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วฟิล์มอาคารส่วนใหญ่เราหยิบเป็นเป็นตัวแบบไหน
บริอ่า
เป็นเซรามิกหรือเป็นกรองแสงหรือเป็นคาร์บอน
ก็มีหลากหลายครับ
แล้วแต่ลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงเนี้ยเนี่ยที่มีโควิดเนี้ยหนักๆกันขนาดเนี้ย ลูกค้าเป็นยังไงบ้าง เงียบไปไหมหรือว่ายังยังลูกค้าเราก็ยังยังอยู่ได้ระดับ
ลูกค้าก็น้อยลงครับ
เหมือนเดิม
ค่ะน้อยลงแต่ฐานลูกค้าเราเดิมอะที่เราแบบติดตาม ลูกค้าประจำตามเต็นท์ตามอะไรเงี้ยค่ะก็ยังมีอยู่ประจำใช่
ครับ อ๋อก็ยังมีให้เราทำงานได้เรื่อยๆแสดงว่าเราช่วงนี้มันมีปัญหาจากโควิดกับเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางร้านมีโปรโมชั่นอะไรไหมที่ว่าอ่ะสมมติอ่ะมาติดเครื่องเสียงเอาส่วนลดไปเลยห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์หรือฟิล์มลดไปเลยสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเรามีโปรโมชั่นอะไรให้ร้านค้าบ้างให้ลูกค้าบ้าง
มีค่ะลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่รุ่นฟิล์มที่เราจัดรายการนะคะแล้วก็จะมีโปรแถมกล้องบันทึกหน้ารถให้ลูกค้าด้วยค่ะ
ครับ ทุกรุ่นเลยหรือเปล่า
ทุกรุ่น
ทุกรุ่นเลยค่ะทุกรุ่นตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
โอ้โห ของแถมมูลค่าเท่าไหร่เนี่ย
อ่าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับของแถมเนี่ยผมว่าจะราคาใกล้เคียงกับตัวฟิล์มแล้วนะผมแนะนำเลยครับที่ชมผมอยู่เนี่ยท่านไหนที่อยู่ในละแวกของจังหวัดพิจิตรนะครับหรืออำเภอข้างเคียงในตัวเมืองเนี่ยมาใช้บริการเขาสิครับร้านนี้งานฝีมือถือว่าดีมากครับผมเห็นกับตาแล้วไม่ว่างานฟิล์มงานเครื่องเสียงเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับเดี๋ยวยังไงผมให้ทางน้องฟิล์มฝากช่องทางการติดต่อหน่อยของทางร้าน
ก็ทางร้านก็จะมีเพจนะคะชื่อเพจร้านพจน์ประดับยนต์นะคะแล้วก็เพจช่างเก่ง
ครับ
ฟิล์มเซอร์วิส
ฟิล์มเซอร์วิสค่ะ
ฟิล์มเซอร์วิสนะอ่ะและเบอร์ติดต่อล่ะครับ
ค่ะ เบอร์ติดต่อก็จะเป็นศูนย์หกสามสามสามห้าสี่หกหนึ่งสองค่ะ
อีกรอบนึงครับเดี๋ยวเผื่อเขาฟังกันไม่ทัน
ศูนย์หกสามสามสามห้าสี่หกหนึ่งสองค่ะ
อ่านะครับนี่นะครับช่องทางการติดต่อทั้งหมดของทางร้านพจน์ประดับยนต์แล้วเปิดวันไหนถึงวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมง
ทางร้านก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ
ไม่มีวันหยุดเลยครับ
ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
แล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ห้าโมงเย็นนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้แหละครับท่านใดที่อยากจะทำเครื่องเสียงทำประดับยนต์หรือฟิล์มนะครับในโซนพื้นที่ของพิจิตรโทรมาจองครับรับรองคุณภาพร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่และคราวต่อไปไปดูว่าจานอันจัดให้จะพาไปตลอนทัวร์ร้านไหนจังหวัดไหนเดี๋ยวตามไปชมใน อี พี ต่อไปครับวันนี้ขอบคุณน้องฟิล์มและช่างเก่งมากครับขอบคุณครับและลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ